ทีนี้มาแลกการเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังน้ำท่วมกันบ้างค่ะ โดยทางนายกเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะได้รวมกับนายก รวมกับสมาคมนักธุรกิจลงพื้นที่ให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนะคะพร้อมกับผลักดันมาตรการช่วยเหลือแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจเมืองหาดใหญ่ให้ลบมาโดยเร็วค่ะ ที่ลาดซอดพลาซ่าสองอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายณรงค์พร ณ พัทลุงนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พร้อมด้วยนายกสมาคมนักธุรกิจหาดใหญ่และก็คณะลงพื้นที่ให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยพร้อมเดินหน้าผลักดันการฟื้นฟูเศรษฐกิจในย่านการค้าสำคัญของเมืองหาดใหญ่เพื่อจะให้ลบเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วนะคะโดยการลงพื้นที่ครั้งนี้ค่ะสมาคมนักธุรกิจหาดใหญ่ได้มอบหลอดไฟ แอล อี ดี ให้กับพ่อค้าแม่ค้าในลาดซอดพลาซ่าเนี่ยจำนวนสองร้อยยี่สิบล็อกก็คือที่ลาดซอดพลาซ่าสอง
อืม
ซึ่งได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมครบทุกล็อกเลยนะคะเพื่อจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็สนับสนุนการล็อกมาเปิดกิจการอีกครั้งค่ะ
นายกสมาคมนักธุรกิจหาดใหญ่เปิดเผยนะคะว่าภาคธุรกิจนะมีความกังวลต่อกระบวนการช่วยเหลือในปัจจุบันนะคะเนื่องจากว่าการเข้าถึงแหล่งเงินทุนผ่านระบบปกติไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมจากธนาคารพาณิชย์เนี่ยใช้ระยะเวลานานไม่สอดคล้องกับสถานการณ์เร่งด่วนโดยเฉพาะผู้ค้ารายย่อยและก็แผงลอยในตลาดที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันส่งผลให้ไม่สามารถกลับมาดำเนินกิจการได้อย่างทันท่วงทีด้านนายณรงค์พร ณ พัทลุงนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่หรือว่านายกแปนก็เปิดเผยนะคะว่าเทศบาลนครหาดใหญ่กำลังเร่งดำเนินโครงการช่วยเหลือครัวเรือนผู้ประสบภัยโดยใช้งบประมาณจากรัฐบาลรายละ สี่หมื่นเก้าพัน บาทพร้อมสั่งการให้สมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็ประธานชุมชนเร่งสำรวจและก็รับรองข้อมูลประชาชนกว่า เจ็ดหมื่น หลังคาเรือนให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้แล้วก็จะเร่งส่งช่างเข้าตรวจสอบความเสียหายในวันนี้ค่ะ
ทางนี้เป้าหมายก็คือการรวบรวมข้อมูลแล้วก็เสนอผ่านคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนระดับอำเภอแล้วก็จังหวัดให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อจะให้กระบวนการช่วยเหลือแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะแต่ว่ามันก็ตามค่ะก็ยังต้องรอการอนุมัติงบประมาณจากรัฐบาลในขั้นตอนต่อไปด้วยนะคะเพื่อจะให้ความช่วยเหลือสามารถลงไปถึงพี่น้องประชาชนได้อย่างท่วงถึงแล้วก็ทันท่วงที่นั่นเองค่ะ
อืม